Happy Valentine ย้อนหลังนะครับเพื่อนๆอ่าวันนี้นะครับผมพี่จะมาทำคอนเทนต์กินของหนึ่งสีทั้งวัน คือเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งความรักไง เราก็เลยจะมากินของสีชมพูหนึ่งวันกันนะครับ นี่นี่นี่ของที่พี่ได้เตรียมมา เดี๋ยวค่อยดู ตอนนี้นะครับผมเราเดินทางกันมาที่เซเว่นแล้วเว้ยทุกคนนะครับ เราจะมาหาของกินสีชมพูในเซเว่นซึ่งมันมีเยอะมากเว้ยทุกคน เราจะไปตามหาของสีชมพูกัน เราเจอสีชมพูแล้วครับทุกคนครับนี่นะครับผม power พักเก้าเนี่ยเราจะซื้อไปใส่แนวกินอ่าแต่มันกินไม่ได้วางเฮ้ยเราเจอสีชมพูแล้วครับเพื่อนๆว้าว นี่นะครับพี่จะซื้อนี้แหละไปฝากแฟนแมวๆอ่ะซึ่งนะครับผมโซนที่มันมีแบบเยอะๆทุกคนมันจะอยู่โซนนี่ครับผมอีโมจินี่การ์ด Free Fire หาได้ที่เซเว่นต้องมาเป็นสปอนเซอร์ผมแล้วแหละครับผมผมเล่นนะ Free Fire อ่ะตึงด้วยมาดูมาดูเราจะเลือกกันนะครับนี่นี่นี่สีชมพูจัดไปครับผม Heartbeat ในตำนานสมัยนั้นชอบใครต้องแบบให้ลูกอม Heartbeat อ่ะสมัยประถมอ่ะเอออันนี้อันนี้อันนี้ Heartbeat ตัวใหม่เป็นแบบของใหม่อ่ะโอ้ Heartbeat ต้องสปอนเซอร์ผมแล้วแหละครับถือโชว์ขนาดนั้นอันนี้อันนี้อันนี้นี่ซื้อไปให้แฟนดอกกุหลาบ โอเคครับมามาเราจะเน้นแบบเนี่ยเลยดูดิสีชมพูเยอะมากเนี่ยอันนี้ก็สีชมพูครับจะมีอะไรแปลกๆบ้างวะที่แบบแปลกๆอ่ะนี่นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไม้นะครับผมแบบ ไปให้แฟนพี่อ่ะแบบควงสองไม้อันนี้มันแปลกๆอยู่นะวะที่มันเป็นของแบบอีโมจิแปลกๆอยู่นะวะอ๋อนี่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 มีรถมีรถด้วยรถด้วยแต่อันนี้เป็นสีแดงทุกคนครับเอาไปเลยครับหนึ่งพวงนี่นะครับผมได้มาหนึ่งพวงทุกคนทุกคนนี่นี่ป๊อกกี้ป๊อกกี้ขนมในตำนานอันนี้ตำนานอีกนะครับผมนี่ด้วยนี่สีชมพูอันไหนสีชมพูพี่เอาหมดอ่ะวันเนี้ยอุ้ยนี่นี่นี่ทุกคนนี่สีชมพูคือเว้ยเราต้องกินให้อิ่มในหนึ่งวันนะทุกคนเนี่ยเราต้องแบบห้ามกินอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากของที่เราซื้อสีชมพูเท่านั้นน้ำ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 หนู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 มานี่มานี่นี่ค่ะ น้ำในตำนานกาโตะเย็นเย็นรสใหม่ครับต้องจัดไปลองกันเพียนเพียนนี่ด้วยค่ะโออิชิสตรอเบอรี่มาใหม่ต้องจัดไปลองครับเพียนเพียน โซนเนี้ยเขาทำมาเพื่อพี่เลยครับผมนะพี่จะแบบปิดตาแฟนเว้ยแล้วเราก็จะเดินเข้าเซเว่นอ่ะมาเซอร์ไพรส์ที่โซนนี้กันเลยเว้ยทุกคนเจอเลยแผนนี้แหละ เดี๋ยวนะครับผมเราจะมาทำไข่เจียวสีชมพูกันเออนะครับมื้อแรกไงแบบเพิ่งตื่นมาเลยอ่ะปะเดี๋ยวเราเตรียมกันก่อนนะครับผมเตรียมไข่กันนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับผมก็คือแล้วแต่น้องๆชอบสแต็กกันนะครับบางคนชอบหนึ่งฟองสองฟองก็ใส่ไปนะครับผมพี่ชอบแค่หนึ่งฟองนะครับเราจะใส่สีผสมอาหารใส่สีไปเป็นสีส้มปั๊บเราก็ คนก่อนนะครับผม นี่น่าจะอยากกินกันนะเนี่ยเห็นพี่ทำแล้วอ่ะถามว่ามันจะเป็นสีชมพูได้ไงใช่ไหมเย็นเย็นใส่เข้าไปนะครับเย็นเย็น เติมหวานเติมหวานไม่ต้องปรุงแล้วนะครับเข้าเครื่องเข้ารสนี่แหละครับผมคือแบบว่าแฟนพี่นอนอยู่เว้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะทำไข่เจียวไปเสิร์ฟกันนี่อู้โหสดอ่ะโคตรน่ากินอ่ะมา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  เนี่ยโคตรน่ากินอ่ะรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเรารอตอนไข่เจียวสุกกัน มาแล้วครับนี่นะครับผมดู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 สภาพไข่เจียวพี่ทุกคนเบ้ยว้าโคตรฉ่ำอ่ะแบบสีแห่งความรักและนี่คือของที่เราได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรอ่านี่นะครับอันนี้นะครับผม Heartbeat Heartbeat ทุกคน ลูกอมในตำนานนี่นะครับนี่แบบไว้แบบจีบสาวได้นะทุกคนเนี่ยเนี่ยชอบใครก็เอา Heartbeat ไปให้นะครับแล้วก็มีขนมเนี่ยตำนานเหมือนกัน ของหวานกินหน่อยเว้ย เนี่ยทุกคนมันจะได้อย่างเงี้ยทุกคนนี่ แบบตำนานตำนานอ่ะเนี่ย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 เห็นปะจะเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้ เปรี้ยวๆอันนี้จะเป็นแบบว่าลูกอมนะครับข้างในอ่ะนี่ เนี่ย จะมีลูกอม อยู่ข้างในไม้นะครับก็ถ้าถ้าแฟนใครชอบร้องเพลงก็ซื้อไม้ไปให้ได้นะครับทุกคน ต่อมาเอ้า Heartbeat อีกแล้วทุกคนนี่ลูกอมเหมือนกันนะครับเราจะไม่กินเนี่ยเนี่ยอันนี้ของหวานของหวานนี่นะครับเฮ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวแบบว่าถ้าคลิปนี้นะครับผมถึงหนึ่งไลค์นะเราจะแบบไปเดินหาสาวแปลกหน้าแล้วก็แบบเอาของสีชมพูไปให้เขาเลยแบบ Happy Valentine นะครับ Happy Valentine นะครับอะไรเงี้ยถ้าอยากดูกดไลค์กันมาเดี๋ยวแบบแจกบาร์ให้ด้วยมาน้ำน้ำน้ำเครื่องดื่มนะครับมีใครเคยกินอันไหนบ้างดูดูดูใครเคยกินอันไหนบ้างสามขวดเนี้ยให้ทายแล้วพี่ชอบอันไหนหนึ่งสองสามนี่ครับกาโตะโคตรตำนานมา กาโตะกาโตะ เนี่ยเนี่ยพี่จะเอาเนี่ยไปให้แฟนพี่กินนะครับทุกคนเดี๋ยวรอมันตื่นก่อนส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่าขนมหวานนะครับเฮ้ยอันนี้ตำนานป๊อกกี้ป๊อกกี้อยากกินป๊อกกี้อะครับเนี่ยเราจะแบบกินกับแฟนเราอะทุกคนพี่บอกอันนี้พี่สอนเว้ยถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วเองจะจีบสาวเองต้องซื้อป๊อกกี้อะไปให้เว้ยแล้วแบบเฮ้ยเธอเราซื้อป๊อกกี้มาให้นะแล้วเองก็เปิดปุ๊บเนี่ยเองถือมาเหมือนพี่ใส่ปากเราตรงเนี้ย ฝั่งเนี้ยให้ให้ให้เขากินพี่จะกินฝั่งเนี้ยพี่ก็กิน อย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเดี๋ยวเรารอแฟนพี่ตื่นกันคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เอาเถอะเนี่ยเขาทำไข่เจียวให้ลองลองชิมดูหน่อย
อะไรอ่ะ
ไข่เจียว Happy Valentine ลองลองชิมดูหน่อย เป็นไงบ้าง
อืม
เป็นไงบ้าง
ร้อนร้อน
เอาเพิ่งทำเลยร้อนเหรอ
อร่อยมาก
โอเคนะครับทุกคนนะครับผมสำหรับสีชมพูก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาหาสีแบบจริงจังกว่านี้นะครับอยากให้พี่แบบกินสีไหนหนึ่งวันคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีครับ